สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับปอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ปอยจะมาทำกับข้าวของแซ่บๆนะคะ ของแซ่บๆทุกๆคนที่ชอบกินกัน เราลองมาดูกันนะคะ ว่าปอยจะทำอะไรกินในวันนี้ สิ่งที่ปอยทำอยู่ในตอนนี้ก็คือหั่นข่านะคะ ทุกคน เราจะหั่นเป็นแว่น แล้วทีนี้เราก็จะแยกเป็นสองส่วนนะทุกคน ส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไว้ใส่ต้ม แล้วอีกส่วนหนึ่งเราจะเอาไว้ใส่ลาบ มันจะได้หอมๆนะทุกคน ข่านี้เราก็จะหั่นแว่นๆเสร็จ แล้วทีนี้เราก็จะสับๆๆๆให้มันละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆนะทุกคนนะทุกคน มาดูด้วยกัน ก็คือวันหยุดก็คือแบบอยากกินก้อยปลานะทุกคน แต่ว่าถามว่ามันทำง่ายไหม มันก็ไม่ยากนะทุกคน ก็ทำง่ายอยู่ เพราะว่าเนาะ อย่างว่าแหละ เราก็รู้วิธีทำว่าทำยังไง มันก็ง่าย สำหรับคนที่ไม่เคยทำ มันก็จะอาจยุ่งยากนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ทำออกมาก็อร่อยนะทุกคน สิ่งที่ปอยจะมาจัดเตรียมขั้นต่อไปก็คือ เราจะมาหั่นถั่วฝักยาวนะทุกคน หั่นพอดี อย่าให้ชิ้นใหญ่มาก พอดีพอดีนั่นแหละทุกคน หั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะ ถั่วฝักยาวนะทุกคน เนี่ยหั่นแบบนี้แหละ มันไม่ยุ่งยาก แต่ก็ระวังมือตัวเองหน่อยนะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นผักชีต่อนะทุกคน ผักชีก็เนี่ยแหละ ผักชีที่เรากินกันนี่แหละ แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาหั่นหอมบัว หรือว่าต้นหอมนี่แหละทุกคน ใครรู้จักบ้าง จะหั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะทุกคน หั่นแว่นๆพอดีพอดีนะทุกคน หอมบัว คนไหนที่ว่าแพ้ก็หั่นไปด้วยร้องไห้ไปด้วยนะทุกคนนะ ทีนี้เราหั่นต้นหอมเสร็จกันแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำปลา ปลานี้เราก็จะแล่เอาแต่เนื้อนะทุกคน เพื่อที่จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะทุกคน ปลานี้ ทีนี้ปลาที่เราแล่เอาแต่เนื้อเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาหั่นอีกรอบหนึ่ง ให้มันเป็นชิ้นพอดีนะทุกคน ไม่ต้องหั่นชิ้นหนามาก หั่นชิ้นแบบพอดี เพราะว่าเวลาเรานำไปลวกให้สุก มันจะได้ง่ายๆนะทุกคน เราจะหั่นแบบนี้ทั้งสองชิ้นเลย หั่นให้หมดเลยทุกคน แล้วเราก็จะนำไปลวกน้ำร้อนที่เราเตรียมไว้นะทุกคนนะ เสียดายมากเลยทุกคน ตอนที่เราทำก้อยปลานั้น ปอยลืมอัดคลิปวิดีโอไว้มาให้ทุกคนดูนะทุกคน ขอโทษด้วยจริงๆ ลืมจริงๆ ในขั้นตอนที่เราลาบเสร็จหน้าตาลาบปลาก็จะประมาณนี้ แล้วตรงที่ส่วนก้างปลาหรือหัวปลาเราก็จะเอาไปต้มเป็นน้ำซุปมาซดร้อนๆนะทุกคน อยากจะบอกว่าชื่นใจมากๆเลยทุกคน ในวันนี้ที่เราจะกินกับลาบปลาก็จะมีลวกผักเหนียง แล้วก็มีหัวปลี หัวปลีนี่ปอยไปเอาทีหลัง กินมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีหัวปลีอยู่ในตู้เย็น เอามากินกับลาบปลานี่ทุกคน เข้ากันมากๆเลยแหละทุกคน มันเป็นของที่เข้ากันอยู่แล้วเนาะ อีกอย่างปอยก็เป็นคนที่ชอบกินผัก ตอนแรกนั่งกินข้าวก็นึกไม่ออก กินไปกินมามันแวบเข้ามาในหัวว่าในตู้เย็นมีหัวปลีอยู่นี่นา ก็เลยไปเอาหัวปลีมากินคู่กันกับลาบปลานะทุกคน ถึงจะกินคนเดียวแต่ก็อร่อยนะทุกคน อร่อยมากๆ กับข้าวที่ทำนี่ไม่ได้ ชมตัวเองหรือว่าจะเข้าข้างตัวเองนะทุกคน ทุกคนคิดเหมือนกันไหม ถ้ากับข้าวที่เราทำเองน่ะ มันจะถูกปากเรามากๆ เพราะว่ามันเป็นรสชาติที่เราอยากจะกินไงทุกคน มันก็เลยออกมาแบบอร่อย ถ้าเหมือนคนอื่นทำน่ะ แล้วเราไปทานน่ะ แล้วทีนี้มันก็จะไม่อร่อย เพราะว่ามันไม่ใช่รสชาติที่เราเคยกิน ก็คือคนอื่นที่ทำมันก็เป็นรสชาติของเขาเนาะ เขาก็อร่อยของเขา แต่ไม่อร่อยสำหรับเรา ถ้าอยากกินอร่อยเราก็คือแบบต้องทำเองอะ เราจะได้รู้รสมือของเรา รสชาติของเราที่เราชอบใช่ไหมทุกคน ใครว่าคิดเหมือนกันบ้าง คุยขี้โม้อยู่ตั้งนาน ลืมเรียกทุกคนมากินข้าวด้วยกัน มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน ก้อยปลาแซ่บๆนะคะ ปลานิลซื้อมาหนึ่งตัว ตัวหนึ่งเกือบ 2 โลได้มั้ง 100 กว่าบาท ประมาณ 100 กว่าบาทนี่แหละทุกคน ไปซื้อมา ก็คือเรากลับมาจากโรงพยาบาลนะทุกคน อันนี้ก็คือกลับมาหิวข้าวมากๆ กลับมาจากโรงพยาบาลประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วทุกคน เราจะไม่ให้หิวข้าวได้ยังไงเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันบ่ายโมงกว่าแล้วอะทุกคน เดี๋ยวถ้ามีอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูอีกนะ เดี๋ยวมาโม้ให้ทุกคนดูและฟังไปด้วยกันนะทุกคน ปอยขอตัวไปกินข้าวแล้ว บ๊ายบาย